สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหูฟังรุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ SoundPEATS กันนะครับ มีชื่อรุ่นว่า SoundPEATS Opera05 ซึ่ง Opera นะครับจะเข้ามาเป็นเรือธงลำใหม่ของ SoundPEATS ที่จะมาสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับหูฟังไร้สาย โดยการ up level รายละเอียดเสียง และ driver ที่หูฟังใส่มาถึง 3 ตัวเลยทีเดียว โดยในคลิปนี้นะครับเราจะมาเจาะลึกกันตั้งแต่การแกะกล่องดีไซน์ของหูฟัง และการสวมใส่ สเปคของหูฟัง และจะทดสอบฟังก์ชันการใช้งานให้ชมกันด้วยครับและแน่นอนครับ เราจะมารีวิวแนวกราฟเสียงของหูฟัง ผ่านหูเทพ และกราฟ SPL กันครับ ก่อนจะไปดูก็ช่วยกันกดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ มาเริ่มแกะกล่องเลยนะครับ นี่คือ SoundPEATS Opera05 นะครับ แบรนด์หูฟังรุ่นใหม่จาก SoundPEATS นั่นเอง ด้านหลังกล่องที่โดดเด่นเลยก็คือตัวนี้ครับ สัญลักษณ์ Hi-Res Audio Wireless หรือว่า LDAC นะครับ เป็นเครื่องหมายการันตีถึงคุณภาพในการฟังเพลงที่ดีขึ้นนะครับ ตัวหูฟังจะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในกันว่าเป็นยังไงนะครับ เปิดกล่องออกมาปั๊บ ด้านในเนี่ยจะมีจุกพิเศษเพิ่มเข้ามาอีก 2 ขนาดนะครับ ก็คือเป็นตัวจุกหูฟัง จริงๆมีคือ 3 ไซส์นะครับ เป็นไซส์ S M L นั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าใครที่มีหูขนาดใหญ่หรือว่าหูขนาดเล็กก็มาสลับเปลี่ยนจากตัวนี้ได้นะครับ และมีสาย USB Type C นะครับ ให้เพิ่มมานะครับ และที่สำคัญอย่าลืมนะครับ มาอยู่ใต้นี้นะครับ ก็คือตัว Manual Guide ของ SoundPEATS Opera05 นั่นเอง ข้างในก็จะมีบอกนะครับว่ากด 1 ครั้งทำอะไรบ้าง กด 2 ครั้งทำอะไรบ้าง ให้เก็บตัวนี้ไว้นะครับ โอเค ต่อไปมาดูพระเอกของเรากันเลยนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของ SoundPEATS Opera05 นั่นเอง ตัวกล่องชาร์จนะครับ ใช้วัสดุที่เป็นพลาสติกแข็งสีดำด้านนะครับ มีกากเพชรแวววาวทั่วกล่องชาร์จ สวยงามมากๆนะครับ มีความเรียบเนียนตัดขอบด้วยลายเส้นสีทองนะครับ เรียกว่า Gold Bronze นะครับ รอบๆกล่องชาร์จเลย มีตัวอักษรสกรีนอยู่นะครับ อาจจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่ ตรงนี้เขียนว่า Hear Your Imagination นะครับ ถือว่าเป็นลายเส้นของ SoundPEATS เลย ให้อารมณ์คลาสสิกดูหรูหราน่าค้นหานะครับ แล้วก็มีปุ่มกดอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ และมีไฟแสดงสถานะอยู่ด้านหน้า หลังกล่องชาร์จนะครับ สกรีนป้ายโลโก้ SoundPEATS นั่นเอง ซึ่งสวยอีกแล้วนะครับ สวยมากๆ และช่องชาร์จสี Gold Bronze ด้วยอีกต่างหากนะครับ แหม เรียกว่าสวยทั้งกล่องเลยทีเดียว ตัวกล่องนะครับ มีลักษณะเป็นวงรีนะครับ ขอบมนขนาดจับได้กระทัดรัดพอดีฝ่ามือเลย ตัวหูฟังนะครับ ใช้วัสดุที่เป็นพลาสติกแข็งสีดำเงานะครับ เป็นหูฟัง in-ear ที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว ตัดขอบด้วยเส้นสี Gold Bronze นะครับเนี่ยตัดสวยออกมาค่อนข้างสวย พร้อมตัวอักษรครับสลักทั้ง 2 ด้านเลย อีกทั้งยังมีสกรีนโลโก้ตัว S สี Gold Bronze เช่นเดียวกันนะครับเพื่อความหรูหราดูแพงเลย ด้านล่างเนี่ยจะเป็นรูตะแกรงไมค์สีทองนะครับด้านบนเนี่ยจะเปิดรูรับเสียงภายนอกให้โหมดอื่นๆใช้งานได้นะครับ อีกทั้งท่อนำส่งเสียงเนี่ยยังใหญ่มากอีกด้วย เป็นชิ้นเดียวยาวเลยนะครับ ไม่มีตะแกรงดูแข็งแรง แล้วก็ทนทานมากๆ เป็นสี Gold Bronze นะครับ การสวมใส่แน่นกระชับครับ เหมาะกับคนที่มีหูขนาดใหญ่นะครับ มาดูสเปคของหูฟังกันเลยนะครับ SoundPEATS Opera05 เนี่ยให้บลูทูธมาเป็นแบบ 5.3 นะครับ codec ให้มาเป็นแบบ Hi-Res LDAC และ AAC SBC Driver มีขนาด 12 มิลลิเมตร 3 Driver ครับ ขนาดใหญ่มาก ระยะการใช้งานครับ 9 ชั่วโมง รวมเคสชาร์จไปด้วยถึง 33 ชั่วโมงเลยทีเดียว ไมค์ให้มาข้างละ 2 ตัวครับ พร้อมระบบ ENC กันน้ำในแบบ IPX4 และฟังก์ชันอื่นๆครับ สามารถปรับ EQ ได้ผ่านแอปพลิเคชันของ SoundPEATS นั่นเองครับ มาดูการเชื่อมต่อกันนะครับ การเชื่อมต่อเนี่ยง่ายมากๆ เพียงแค่เปิดฝาเคส รอประมาณ 2 วินาที จากนั้นเข้าบลูทูธบนมือถือหรืออุปกรณ์ เลือก SoundPEATS Opera05 แล้วกดเชื่อมต่อได้ทันที เท่านี้ก็ใช้งานได้แล้วครับ การควบคุมเพลงนะครับ จะเล่นเพลงหรือหยุดเพลง แตะ 2 ครั้งที่หูฟังข้างใดก็ได้ เล่นเพลงถัดไปแตะค้าง 1.5 วิที่หูฟังข้างขวา เล่นเพลงก่อนหน้า SoundPEATS Opera05 จะไม่มีนะครับ เพิ่มเสียงแตะ 1 ครั้งที่หูฟังด้านขวา ลดเสียงแตะ 1 ครั้งที่หูฟังด้านซ้าย การควบคุมฟังก์ชันโทรศัพท์นะครับ จะรับสายหรือวางสาย แตะ 2 ครั้งที่หูฟังข้างใดก็ได้ ปฏิเสธสายสลับสาย แตะค้าง 1.5 วิที่หูฟังข้างใดก็ได้ เรียกใช้งาน Voice Assistant แตะ 3 ครั้งที่หูฟังข้างใดก็ได้ครับ ANC Transparency Mode แตะค้าง 1.5 วิที่หูฟังด้านซ้ายครับ การสนทนาด้วยไมค์ของ SoundPEATS Opera05 นะครับ ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียว ในหูฟัง In-Ear แบบไม่มีก้านนะครับ มีเสียงพูดที่ชัดเจน ได้ยินเนื้อเสียงชัด ไม่หนาไม่บางครับ หางเสียงเนี่ยจะเก็บได้ดีไม่แหลมบาดหู มี ENC ช่วยลดเสียงรอบข้างได้ดีอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะครับทำให้ปลายสายเนี่ยได้ยินเสียงสนทนาที่ชัดเจนรู้เรื่องครับ
ตอนนี้ใช้ไมโครโฟนของ SoundPEATS Opera05 ครับ เสียงที่ปลายทางได้ยินจะเป็นแบบนี้เลย คือมีความคมชัด ฟังรู้เรื่องทุกคำพูดครับ ไม่มีติดขัดอะไร
พูดถึงระบบตัดเสียงรบกวนของ SoundPEATS Opera05 นะครับ จะมี ANC Mode พอเปิดโหมดนี้แล้วเนี่ยเสียงรอบข้างทั้งหมดนะครับจะรู้สึกว่าเงียบลงอยู่ในระดับที่ดีเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเสียงคนคุยกัน หรือว่าเสียงบรรยากาศโดยรอบ แต่ว่ายังคงมีเสียงบรรยากาศแทรกเข้ามาเล็กๆ น้อยๆนะครับ แต่ไม่ได้เป็นปัญหาในการฟังอะไร Normal Mode พอเปิดโหมดนี้แล้วเนี่ยเหมือนหูฟังทั่วไปเลยครับ ไม่มีการตัดเสียงรบกวนอะไร แต่รู้สึกว่าเงียบกว่าปกตินิดนึง แต่ยังมีเสียงแทรกเข้ามาครับ Transparency Mode นะครับ ตัวไมค์เนี่ยจะเปิดรับเสียงจากภายนอกเข้ามา จะทำให้ได้ยินเสียงรอบข้างมากยิ่งขึ้นครับ และเสียงรอบข้างเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเป็นธรรมชาติได้ยินชัดเจนเลยครับ ถ้าหากเราต้องการฟังเพลงคุณภาพในระดับ Hi-Res นะครับ จะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างเนี่ย เคยพูดไปในหลาย ๆ คลิปแล้ว เดี๋ยวมาทบทวนในคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อแรกเลยหูฟังนะครับ ต้องรองรับการทำงานของ Hi-Res เป็นส่วนที่สำคัญมาก เพราะหากอุปกรณ์เล่นเสียงเนี่ยไม่ได้รองรับ ต่อให้ไฟล์เพลงที่ใช้ฟังนะครับ มีคุณภาพสูงแค่ไหนก็ไม่สามารถรับฟังเสียงระดับ Hi-Res ได้ ข้อ 2 นอกจากจะมีหูฟังที่รองรับ Hi-Res แล้ว คุณภาพของมือถือนะครับก็ต้องรองรับ Hi-Res ด้วยเช่นกัน เพราะต่อให้อุปกรณ์ที่ดีขนาดไหน มือถือไม่รองรับ Codec Hi-Res หรือว่า LDAC เนี่ยคุณภาพเสียงที่ได้ก็จะต่ำกว่าระดับ Studio อยู่ดีครับ 3. Hi-Res Audio หรือว่า High Resolution Audio คือไฟล์เสียงคุณภาพสูงนะครับเทียบเท่ากับคุณภาพจากห้องบันทึกเสียงเลย ยกตัวอย่างเช่นไฟล์เพลงของ Master ในแอป Tidal นะครับซึ่งมีไฟล์เพลงระดับ Hi-Res ให้เลือกฟังเยอะมากเลยทีเดียว SoundPEATS Opera05 ครับต้องบอกเลยว่าเป็นหูฟังที่ค่อนข้างเข้ากับทุกแนวเพลงเลยครับ แต่ผมเลือกมา 4 แนวเพลงนี้ครับมาเป็นตัวอย่างให้ลองฟังดูก่อน เดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันต่อครับ
First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh.
จะไปกับหนุ่มขี้เศร้าเสื้อสีเทาแบบเขาที่หน้าตาดีหรือไปกับหนุ่ม bad boy ที่ชื่อทอยเศรษฐีที่ยานอารี นอนฉันนอนคนเดียวไม่หลับคิดถึงเธออย่างนี้ นอนฉันนอนคนเดียวแบบนี้ฉันคิดถึงเธอจัง
หลังจากได้ฟังเสียง 4 เพลง 4 สไตล์จากหูเทพไปแล้วนะครับ ผมขออธิบายแนวเสียงของ SoundPEATS Opera05 ในแต่ละย่านตามนี้ครับ ย่านเสียงเบสของ Opera05 นะครับจะให้ความรู้สึกกว้างๆ มีมวลเสียงที่กระแทกหนักแน่น กระชับ กระหึ่ม แล้วก็กระเดื่องเนี่ยลงลึกอยู่พอตัวเลยครับ เก็บตัวได้นิ่ง มีความชัดเจน โทนกำลังดีครับ ฟังได้หลากหลายแนวมากๆ เก็บ detail ได้ดีไม่มีตกหล่น ย่านเสียงกลางของ SoundPEATS Opera05 นะครับ เนื้อเสียงเนี่ยเปิดกว้างมาก ขับโทนออกมาได้มีมิติกังวาน ชัดเจน และก็เคลียร์ด้วย เสียงร้องมีความใส พุ่ง ลง detail เสียงร้องกับเครื่องดนตรีแยกกันได้อย่างลงตัวครับ เสียงตัวโน้ต High Low หรือว่าลายกีตาร์เนี่ยลงรายละเอียดได้ลึกและชัดเจนครับย่านเสียงสูงของ SoundPEATS Opera05 นะครับ ย่านนี้เนี่ยสามารถเก็บรายละเอียดเสียงได้เยี่ยม แล้วก็เสียงแหลมที่ได้ยินนะครับ ไม่รู้สึกว่าเสียงบาดหู ไม่ว่าจะเป็นเสียงร้องหรือว่าเสียงเครื่องดนตรีนะครับ อย่างแทมบูรีน ไฮแฮทหรือเสียงแหลมๆต่างๆเนี่ยเก็บ detail ได้ละเอียดมากนะครับ พวกเสียงดนตรีเล็กๆน้อยๆ อีกทั้งยังเก็บตัวได้เร็ว ไม่ทำให้ปลายเสียงแตกซ่า และก็กระชับคงที่ครับ ในส่วนของเวทีเสียงและก็มิติเสียงนะครับกว้างประมาณหนึ่งเลย ให้ความรู้สึกโปร่งๆ ฟังสบายๆ มี color ของเสียงค่อนข้างเยอะนะครับ ตำแหน่งของเสียงเครื่องดนตรีต่างๆเนี่ยก็จับต้องได้ในแบบที่ดีประมาณหนึ่งครับ คุณภาพเสียงเมื่อฟังจากอุปกรณ์ที่รองรับ Hi-Res หรือว่า LDAC นะครับ ฟังแบบ Hi-Res แล้วเนี่ยเสียงแต่ละย่านที่ได้ยินคือมาครบ และก็คมชัดมากขึ้นนะครับ แยกทั้งเสียงร้องและก็เสียงเครื่องดนตรีได้ดีขึ้น โดยเฉพาะเสียงเครื่องดนตรีอย่างเช่นเสียงกีตาร์ เบส ไฮแฮท ฟังแล้วรู้สึกเสียงเปิดอย่างชัดเจนครับ อีกทั้งยังเก็บรายละเอียดเสียงเล็กเสียงน้อยเนี่ยได้คมชัดมากยิ่งขึ้นครับ เสียงย่านกลางสูงเนี่ยคือไปได้สุดเลย เสียงร้องเนี่ยพุ่งอย่างชัดเจน ตัวเบสนะครับมีมวลเสียงที่ขนาดใหญ่กระแทกหนักนะครับ กระเดื่องเนี่ยกระชับแน่นฟังแล้วอิ่มควบคู่กับเสียงร้องได้ดีมากนะครับ เสียงปลายแหลมเนี่ยมีความคมใสมาก ชัดเจนแล้วก็ไม่บาดหู ให้มิติเสียงที่ลึกกังวานดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดเจนครับคราวนี้ผมมาอธิบายเรื่องเสียงโดยใช้กราฟ SPL เพื่อยืนยันสิ่งที่บอกไปเมื่อสักครู่กันนะครับว่าเป็นยังไง ย่านเสียงต่ำ 20 เฮิรตซ์ถึง 200 เฮิรตซ์ ย่านเสียงต่ำนี้เนี่ยจะอยู่สูง เปิดกว้าง และค่อยๆเป็นเส้นเฉียงลงมาเล็กน้อยนะครับ จนไปถึงช่วง 200 เฮิรตซ์ ทำให้มีมวลเสียงที่หนักแน่น กระชับ และก็กระเดื่องลงลึกอยู่พอตัวเลย เก็บ detail เสียงได้นิ่งและก็ดีครับย่านเสียงกลาง 200 เฮิรตซ์ถึง 2 กิโลเฮิรตซ์ ในช่วง 200 เฮิรตซ์ถึง 700 เฮิรตซ์นะครับ เส้นกราฟเนี่ยจะเป็น curve ขึ้นเล็กน้อย เพื่อทำให้มีเนื้อเสียงร้องเนี่ยไม่กลืนกับเสียงเบส และช่วงผ่าน 800 เฮิรตซ์ถึง 2 กิโลเฮิรตซ์ มีการ boost ย่านเสียงขึ้นมานิดนึง เพื่อเสริมย่าน 200 เฮิรตซ์ถึง 700 เฮิรตซ์ ให้เสียงร้อง และก็เสียงเครื่องดนตรีเนี่ยเปิดกว้าง มีรายละเอียดที่ดีขึ้น พุ่งแล้วก็ออกมาด้านหน้า แล้วก็เคลียร์ชัดขึ้นครับ ย่านเสียงสูง 3 กิโลเฮิรตซ์ถึง 10 กิโลเฮิรตซ์ในช่วง 2 กิโลเฮิรตซ์ถึง 3 กิโลเฮิรตซ์นะครับ จะถูกดันขึ้นมาสูงชัน เพื่อทำให้เสียงร้องหรือว่าเสียงเครื่องดนตรีนะครับ อย่างเช่นเสียงฉาบ แฉ ไฮแฮต มีความเด่นและก็คมชัด และเปิดกว้าง ส่วนช่วง 4 กิโลเฮิรตซ์ถึง 20 กิโลเฮิรตซ์ตัวกราฟจะค่อยๆ คัดลงมานิดนึงนะครับ เพื่อให้กระชับคงที่ เก็บ detail ต่างๆ หรือหางเสียงของเสียงร้องและเสียงเครื่องดนตรี ชิ้นเล็กๆ น้อยๆ ไม่ให้แตกซ่าและบาดหูครับ สรุปโดยรวมนะครับ SoundPEATS Opera05 มีแนวเสียงที่ถือว่าค่อนข้างครอบคลุม สามารถฟังได้ทุกแนวเพลงเลยครับ มีความโดดเด่นในแต่ละย่านเสียงนะครับ ย่านเบสเนี่ยลงน้ำหนักได้ดี ดนตรีหนักเบาก็เก็บ detail ได้ครบ ย่านกลางฟังง่ายสบายนะครับ มีความชัดเจนของเสียงร้อง เสียงเครื่องดนตรีต่างๆ ย่านเสียงสูงให้เสียงแหลมที่ชัด รายละเอียดครบ มีความคมคงที่ อีกทั้งยังมีเวทีเสียงกว้างโปร่ง ฟังสบาย และสิ่งที่ทำให้พัฒนาไปอีกขั้นคือการฟังเพลงในแบบ Hi-Res นะครับ ที่ยกระดับคุณภาพของการฟังเพลงเพิ่มขึ้นไปอีก 1 ระดับเลยครับ SoundPEATS Opera05 นะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นเรือธงลำใหม่ของ SoundPEATS ที่จะมาสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับหูฟังไร้สาย ด้วยการ up level และรายละเอียดเสียง และ driver ที่มากถึง 3 ตัวแบบจัดหนักจัดเต็ม ดังนั้นในส่วนของสเปคนะครับ เอาไปเลยเต็ม 5 คะแนนครับ แค่ driver เนี่ยก็ให้มาข้างละ 3 ตัวนะครับ และยังมีส่วนของ Hi-Res LDAC พร้อมแอป SoundPEATS ไว้ปรับแต่งอีกเยอะเลยทีเดียว ส่วนในเรื่องของเสียงนะครับ ให้เต็ม 5 เหมือนกันครับ เสียงเนี่ยดีมาครบเต็มเม็ดเต็มหน่วยฟังได้หลากหลายแนวอีกด้วยครับ และในส่วนของดีไซน์ผมให้ไป 5 เช่นเดียวกันเลยครับ ด้วยรูปลักษณ์ที่สวยหรูสี gold bronze เนี่ยให้ความคลาสสิกสวยงามมากๆ แต่การสวมใส่นะครับผมให้ 4 คะแนนครับ เพราะติดนิดนึงตรงที่หูฟังเนี่ยมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ทำให้คนที่หูเล็กเนี่ยอาจจะใส่ลำบากนิดนึงนะครับ ต้องมาเปลี่ยนจุกหรือว่าต้องไป adjust หูฟังใหม่นะครับ แต่โดยรวมแล้วความคุ้มค่าน่าซื้อเนี่ยน่าซื้อสุดๆครับ เอาคะแนนความคุ้มค่าไปเลย 4.5 คะแนนครับ ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของแบรนด์ SoundPEATS นะครับ แล้วก็อยากรู้อยากลองของดี เรือธงลำใหม่ของแบรนด์ SoundPEATS เลยเนี่ย แนะนำให้ลองเลยครับ SoundPEATS Opera05 ในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ จะได้ชมรีวิวกันแบบนี้อีก วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ